อันนี้กิโลครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ครับ
ได้ช่างแล้วก็ว่าที่ไว้
ตู้อบไฟฟ้านะคะ แบบใช้ได้สองระบบนะคะ วันนี้เรามาตากอัญชันกันค่ะ
เนี่ยต้องกระจายแบบที่เราตากแบบเราตากนั่นแหละฮะเราเรา
ค่ะ ค่ะอัญชันสวยมากค่ะ
เหมือนเหมือนที่เราตากแดดทั่วไปเราก็กระจายแบบอย่าให้มันกองถ้ามันกองมันจะแห้งไม่เท่ากัน
คนตากต้องไม่ไปไหนเลยนะต้องเฝ้าตากต้องเฝ้า
อืม
อ่า
ตาก
แต่อันนี้ปล่อยทิ้งได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
ใช่แล้วก็มันเยอะทีนี้ก็เอาเข้าเอาออก
เอาเอาเอาใส่อีกตะแกรงหนึ่งก็ได้นะคะเอาใส่อีกตะแกรงหนึ่ง
เดี๋ยวใส่ มาอีกก็ได้มีหมดแล้วเนี่ยมีอีกว่า
อืมมันต้องเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกก็มัน
มีอะ
แต่เอามา
ต้อง
เออเอา
เอามาอีกถังพอดีเลยมีตะแกรงหนึ่ง
เอาออก
เอามาอีกตะแกรงหนึ่ง
ค่ะหนู
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยุบเนี่ย
อืมอืมใช่พอแห้งแล้วจะเหลือหน่อยเดียว
พอแห้งแล้วเดี๋ยวก็เหลือหน่อย
ที่มันตาก
มันก็เยอะอย่างไรเงี้ยมันละดูเยอะแต่พอยุบแล้วมัน
กระโปนะ
ค่ะ
ไปเอาไหมคะ เหลือหน่อย
เอามาอีกถังหนึ่งค่ะ
โอ้ดอกใหญ่จัง
ดอกสวยมากค่ะ อัญชันที่นี่ค่ะ สิงห์บุรีนะคะ
ใส่เลยดูว่าผักลวก
ยาวนี่
ค่ะ อ่า ยกใส่ อ่า นี่ค่ะ หนึ่งตะแกรงนะคะ
แล้วก็ต้องใส่รถหกล้อใส่อะไรมาใหญ่เลย อืมนี่ก็ สำหรับคนคนเดียวยก
ค่ะ
ไม่ถ้าคนเดียวยกอย่างผมลำบากกันดึงออกมาแล้วโต๊ะอย่างเงี้ยวาง
เอาโต๊ะวางได้
แล้วก็ใส่ในนี้เลยแล้วก็ถือ
เทิร์นเทิร์นไป
รับรับโต๊ะไว้เลยเอาโต๊ะรับไว้เลย
เออ
ถ้าคนเดียวนะถ้าสองคนก็อย่างนี้ได้
อืมใช่ หลายชั้นไม่ได้ไง
ค่ะ
ได้แต่มันเยอะไปมันก็จะแห้งช้า
เนี่ย
จะแห้งช้า
เห็นบางที่หลายชั้นจังเลย
หลายชั้นไม่แห้งช้า
เป็นสิบแต่มันมันแห้งช้า
หลายชั้นแล้วมันจะบังๆกันเนี่ย
ใช่บังกัน
ข้างบนก็จะสุกก่อนข้างล่าง
ใช่
สวยมากค่ะอัญชัน
จะแห้งช้า
เคยมาลงมั้งยังในสิงห์บุรีอ่ะ
โอ้เยอะ
เยอะ
หลวงพ่อตัก
สิงห์บุรีเยอะค่ะ
เยอะมากสิงห์บุรีอ่ะ
เออ
แต่สิงห์บุรีส่วนมากตากกล้วยอ่ะ ที่เรามาลงให้อ่ะกล้วย
กล้วยก็มีอัญชันก็มี
อ่ากล้วยอบกล้วยอะไรเขาเนาะ
กล้วยก็เยอะ
แล้วก็จะมีไอ้เนี้ยไอ้กระชาย
มันจะมองว่าไอ้แย่เขา
กระชายแล้วก็อะไรที่เขาตอนนี้ก็ทำยากันอ่ะ
อ๋ออะไรโจรอะไรโจร
อะไรโจร
ได้
อะไรโจรก็บด ทำแคปซูล ในตู้นี้
และไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่บดมันมันอย่างนี้ไหมไอ้ที่เขาบด
อ่าก็ตากแห้งก่อนแล้วไปบด
อ๋อเขาก็ตากอย่างเงี้ยนะ
ตู้นี้แหละตาก
ตากแล้วก็เอาไปบดได้
ฟ้าทะลายโจรตาก
ใส่เป็นแคปซูลก็ได้
ตากแห้งเลยแล้วก็บด
ถ้ารอแดดสงสัยไม่ทันขาย อืมไม่ทันขายแล้วถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ทัน
สวยมากค่ะ
แล้วก็ขายยากด้วย
ดอกอัญชัน
ปลูก
เสียดายทันถ้าเนี่ยของผมมันจะมันจะออกออกขอบสดๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นป่ะตากอะไรเงี้ย
ไอ้ที่เขาโพสต์มาไอ้ที่เขาอบอะ สวยสวยสวยสดสีมันสดเนาะ
ใช่ใช่ เพราะอันนี้แดดมันเผามันก็เลยเกรียม
แล้วเออแล้วแดดเดียวก็ไม่แห้ง
ใช่
ต้องสองแดดพอพอแดดสองแดดเข้าคั่วจักจะสีน้ำตาลเลย
ที่ครูโทรมา
ใช่ใช่เพราะแดดมันเผา
แม่ครูโทรมาให้ไปเรียน
ให้ไปเรียนเออ
นั่นให้เรียนแล้ว
แต่เห็นบอกคุยออนไลน์ได้แล้วไง
ใช่
คุยได้แล้ว
แล้วจะต้องไปทำไมล่ะ
ก็เรียนออนไลน์
นี่เข้าวันนี้
อ๋อเข้าห้องเรียนในนี้ อืม
ตะแกรงเราเป็นตะแกรงสแตนเลสนะคะ
งั้นตั้งเข้าไม่ได้
ได้
เกรดสามศูนย์สี่
ได้สองพันแล้วนี่
แม่ออโต้เข้าแล้ว
มีพัดลมระบายความชื้น
พัน โอ้ก็กว่าจะได้เนาะ
สองตัวนะคะ มีแผงโซลาร์เซลล์
ว่านึกว่าอยู่ทางอีตรงอีสานอะไรจังเลยเห็นทางนู้นเขาทำตะไคร้กันลง
ใช่เพราะว่าเขาซื้อจากนี่ไง
อืม
ซื้อจากผมเนี่ยเยอะมากอย่างไอ้เพชรบูรณ์เนี่ยโอ้โหสุรินทร์เงี้ย
นั่นแหละทำกันจังเลยอ่ะอัญชันนะ
ใช่มีตู้นี้แหละ
ออโต้
เออ
ที่บางคนสี่ตู้ห้าตู้สั่งกัน
เข้า
อืม
เพราะแบบเที่ยวแบบนี้แหละเขาสั่งทีตู้เดียวไม่พอ
ทำเยอะ ไม่ทันทำเดียวไม่ทัน
ไม่ทัน
อืม
คนสั่งสามตู้สี่ตู้
อืม
บางทีก็เป็น
อย่างนั้นก็ทำเยอะอ่ะอัญชันก็ทำเยอะ
บางทีเป็นชุมชน
เวลามันออกเยอะก็โอ้โหเนี่ยไม่ทัน
บางทีบางทีชุมชนเหมือนเหมือนเขาหุ้นกันอ่ะเขาแบบเป็นชุมชนเขาซื้อรวมกันอะเป็นกลุ่ม
กลุ่มเนาะเหมือนเป็นกลุ่ม
ซื้อทีสิบตู้เงี้ยอ่ะตากพอคนนี้หมดคนนี้เข้าอะไรสลับ
อ๋อ
ตากด้วยกัน
อ๋อ
บางทีเข้ามาชั่งโลรวมเลยนะว่าทั้งหมดกิโลแล้วก็มาหาร
เขาเข้ากันหมดแล้ว เข้ากันหมดแล้ว มีออโต้โรมันลูกเจี๊ยบ หนูยังไม่ได้เข้า
อ่าหนูไม่เข้าเรียนนะลูก